สำหรับว่าที่เจ้าสาวคนสวยพี่เมย์พิชญ์นาฏนะคะที่ล่าสุดก็เผยว่าที่ไม่ได้จัดงานปาร์ตี้สละโสดกับเพื่อนๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเธออยากจะทุ่มเทให้กับการเตรียมงานแต่งที่ใกล้จะถึงแล้วให้ดีที่สุดนะคะอยากจะโฟกัสตรงนั้นให้มากกว่าค่ะ สิบหก ธันวาคมนี้แล้วนะคะที่นักแสดงสาวเมย์พิชญ์นาฏจะควงเจ้าบ่าวบิ๊กอัครวัฒน์เข้าสู่ประตูวิวาห์ค่ะซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาทั้งคู่เนี่ยเขาก็เพิ่งได้เข้ารับประทานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชเพื่อเป็นมงคลในการเริ่มต้นชีวิตคู่แต่ใกล้วันแต่งเข้ามาแล้วนะคะกลับไม่เห็นว่าสาวเมย์เนี่ยเขาจะจัดปาร์ตี้สละโสดกับเพื่อนๆเลยซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าที่ไม่จัดเนี่ยเพราะว่าอยากจะทุ่มเทให้กับงานแต่งแล้วก็เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวก็ดีใจแล้วล่ะค่ะส่วนชุดเจ้าสาวก็อยากให้รอลุ้นกันนะคะแต่ที่แน่ๆชุดต้อนรับพี่ๆสื่อเนี่ยเซ็กซี่มากๆไม่ให้เสียชื่อแน่นอนค่ะ
สละโสด
จริงๆก็มีเพื่อนโทรมาแบบเฮ้ยขอวันขออะไรหน่อยแต่แบบคิดว่ามันใกล้แล้วอ่ะจริงๆไม่จำเป็นแค่แบบทุกคนให้ความร่วมมือมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้เราเราก็ขอบคุณมากแล้ว
จะไม่มี
ก็คราวนี้จะแต่งจริงแล้วค่ะ
ตอนตอนนี้คือเตรียมการไปถึงไหนคะมันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกัน อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังเก็บตก detail เล็กๆน้อยๆอาจจะดูแบบไป recheck อีกว่าแบบเราลืมใครไหมแจกการ์ดครบทุกคนหรือยังแล้วก็ขาดอะไรอีกแค่นี้เล็กๆเป็นการกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ